วันนี้เราจะทำสปาเกตตี้ไข่ปลากันนะคะ ไข่ปลารมควันค่ะ เราจะใช้เส้นสปาเกตตี้สดนะคะวันนี้ ไข่ปลาของเรา แล้วก็มีกระเทียม แล้วก็มีพริก เครื่องปรุงมีแค่นี้ค่ะ เมนูนี้ทำง่ายค่ะ ไม่ยุ่งยาก ไข่ปลาเราก็จะมาขูดขูดนะคะ แต่ขูดให้เป็นเส้นใหญ่นะคะ ไม่ขูดฝอยนะคะ พ่อครัวของเราก็พร้อมค่ะ กระเทียมกับน้ำมันโอลิฟ ผัดให้เหลืองนะคะ ผัดให้เหลืองเสร็จแล้วเราก็จะเติมด้วยพริกค่ะ พริกเราก็ไม่ทำให้ไหม้นะคะ เราทำให้แค่พอเหลืองๆหอมๆค่ะ ถ้าทำนานจะไหม้ ตามด้วยปลาค่ะ ไข่ปลาของเรา ไข่ปลารมควัน อันนี้เราก็จะไม่ทำให้สุกเยอะนะคะ เพราะว่าเราจะกินแบบกรอบๆ ไข่ปลาสุกง่ายค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะปิดไฟนะคะ ไข่ปลาของเราก็จะกรอบ สปาเกตตี้ไข่ปลาเราก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ มาค่ะ มาทานด้วยกันค่ะทุกคน อร่อยอร่อยแบบฝรั่งอิตาเลียนนะคะ ขอบคุณที่รับชม